ผู้ชายชอบคุณแค่ไหนรู้ได้ด้วย 2 สิ่งนี้ มีหลายคนใช่ไหมครับที่รู้สึกว่าอยากจะรู้เลยว่าผู้ชายเนี่ยชอบฉันมากแค่ไหนวะเพราะว่าคุณกลัวว่าเขาอาจจะชอบคุณแล้วอาจจะชอบคนอื่นด้วยใช่ไหมครับคุณจะได้รู้วิธีการต่อไปว่าฉันจะเดินต่อหรือว่าถอยดีใช่ไหมวิธีการนะครับข้อที่ 1 ใช้ตัวคุณนั่นแหละครับคนที่เป็นผู้หญิงมักจะมีเซนส์ครับรู้ว่าผู้ชายชอบคุณหรือเปล่าแต่แน่นอนแล้วแหละคนก็จะรู้สึกว่าอ้าวโค้ชเอ็มก็หนูว่าไม่กล้าเข้าข้างตัวเองอะทำใจเย็นๆนะครับนั่งสมาธิได้ก็นั่งสมาธิคุณลองหายใจเข้าหายใจออกเบาๆแล้วให้ใช้ความรู้สึกของคุณอะลองประมวลผลภาพสิว่าผู้ชายคนนั้นเอ๊ะเขามาหยอกล้อคุณเขามาในชีวิตคุณเขามาคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้เขามาเล่าประวัติเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้คุณฟังเขาน่าจะชอบคุณหรือเปล่าผมกล้าการันตีนะครับ 99.9999% ก็คือผู้หญิงจะมีเซนส์และเป็นเซนส์ที่บอกได้ว่าผู้ชายคนนั้นชอบคุณแต่ผมไม่ได้บอกว่าผู้ชายคนนั้นจะดีไม่ดีหรือว่าเจ้าชู้ไม่เจ้าชู้ไม่เกี่ยวนะครับแต่พูดง่ายๆว่าโดยรวมก็คือเขาชอบคุณนั่นแหละอันนี้คือสังเกตได้จากเซนส์ตัวคุณเองเลยโดยที่คุณไม่ต้องเข้าข้างตัวคุณเองไม่ต้องไปเข้าข้างใครคุณจะมีเซนส์หรือคุณจะใช้เซนส์ของเพื่อนถามเพื่อนผู้หญิงที่ใกล้ตัวคุณก็ได้ว่าผู้ชายคนนั้นชอบคุณหรือเปล่าและสิ่งที่คุณรู้ได้อีกสิ่งหนึ่งนะครับก็คือข้อที่2เขาทำสิ่งสิ่งหนึ่งให้คุณแบบพิเศษกว่าคนอื่นหรือเปล่าเช่นเขาพูดหวานกับคุณเฮ้ยทำไมช่วงนี้พูดหวานกับฉันจังเลยดูมีจ๊ะจ๋าอะไรเงี้ยแต่คุณก็ต้องไปดูในลักษณะเขาก่อนว่าแล้วคำพูดจ๊ะจ๋าเขาพูดกับทุกคนผู้หญิงทุกคนหรือเปล่าเพราะบางคนอ่ะเขาเป็นคนพูดอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับมันก็จะเอามาอ้างอิงไม่ได้แต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้พูดกับใครเลยเขาพูดแค่คุณคนเดียวนั่นแหละครับเป็นอาการที่บอกได้ว่าเขารักคุณมากกว่าคนอื่นอย่างแน่นอนหรือเขาเริ่มหลงคุณแล้วก็ได้หรือว่าชวนไปกินข้าวอ้าวเที่ยงนี้ไปกินข้าวกันไหมเพื่อนที่ทำงานเพื่อนห้องเรียนแต่ถ้าเกิดคุณไปรู้ว่าอ๋อเขาก็ชวนอย่างนี้กับเพื่อนทุกคนแหละก็คือสลับไปสลับมาแล้วแต่ใครว่างอะไรเงี้ยถ้าอย่างนั้นก็คือไม่นับนะครับโมฆะแต่ถ้าเกิดเขาชวนคุณบ่อยๆคนอื่นเขาไม่ค่อยชวนถ้าไม่มีกิจจลักษณะที่แท้จริงเขาไม่ชวนหรอกแต่เขาชวนคุณบ่อยๆอันเนี้ยก็น่าสงสัยแล้วนะครับว่าเขาก็ชอบคุณเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆหรือคอย take care เอาใจใส่ซื้อของนั่นมาให้ตอนนี้ฉันออกไปกินข้าวที่ทำงานมานะกับกลุ่มที่ทำงานก็เลยซื้อน้ำอันนี้มาให้เห็นเธอชอบนู่นนี่นั่นเนี่ยครับเป็นอาการที่เขาชอบคุณมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะดังนั้นอยากรู้ว่าผู้ชายชอบคุณมากแค่ไหนใช้2สิ่งนี้สังเกตได้เลยครับ